จะเป็นอย่างไรถ้า สิบเจ็ด ล้านจดหมายของผู้หญิงกลุ่มหนึ่งเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์และยุติสงครามโลก เรื่องเริ่มที่ในสงครามโลกครั้งที่สองท่ามกลางเสียงปืน และความตายที่อยู่แค่ลมหายใจจดหมายกลายเป็นความหวังเดียวของคนที่ยังมีชีวิตอยู่ หนูคิดถึงพ่อมาก ที่รักทำไมคุณไม่ตอบจดหมายฉันเลย คือคำถาม จากหัวใจ ที่ไม่มีคำตอบเพราะจดหมายนับล้านไม่เคยถูกส่งออกไป ในอีกมุมหนึ่งของสงครามความสัมพันธ์ระหว่างลีนาหญิงสาวผิวสีกับเอบรัมชายหนุ่มชาวยิวกำลังเติบโตใต้เงาแห่งการเหยียด และอคติพวกเขาไม่ได้มีแค่ความรัก แต่ยังมีความกล้าหาญที่ต้องซ่อนมันจากสายตาของสังคม ก่อนจะจากกัน เขายื่นแหวนวงเล็กให้เธอพร้อมสัญญาว่า เมื่อฉันกลับมาจากสงครามฉันจะขอเธอแต่งงาน แม้จะรู้ว่าโลกในวันนั้นอาจไม่เปิดรับความรักของเขาและเธอ หลังจากจดหมายสุดท้ายถูกส่งมาในกล่องจากชายหนุ่มที่เธอรักลีนาก็ไม่พูดอะไรอีกเลยแหวนวงเล็ก ในมือนั้นกลายเป็นสัญลักษณ์ของรักแท้ และความสูญเสียที่ไม่มีใครอธิบายได้ ในขณะที่วิทยุประกาศรับสมัครผู้หญิงสู่กองทัพลีนากำลังต่อสู้กับบางอย่างที่ลึกกว่าสงครามความฝันของเธอคือมหาวิทยาลัยแต่หัวใจของเธออยากไปแนวหน้า แม่ของเธอรู้ดีว่าการเป็นผู้หญิงผิวสีในกองทัพไม่ใช่เรื่องสวยงามเหมือนในโฆษณาวิทยุ เพราะสิ่งที่เธอจะได้ทำอาจไม่ต่างจากที่เธอทำอยู่ทุกวันแค่เปลี่ยนสถานที่จากบ้านไปยังเขตสงคราม ที่ฐานฝึกลีนได้พบเพื่อนใหม่ จอห์นนี่แม่ เบอร์นิส เดลอริส และเอเลน แต่ไม่นานพวกเธอก็พบว่าความเหนื่อยล้าในกองทัพไม่ได้มาจากการฝึกเพียงอย่างเดียว แคปเทนชาริตี้ อดัมส์ ผู้บังคับบัญชาหญิงผิวสีคนแรกสั่งสอนพวกเธอด้วยกฎระเบียบเข้มงวด เพราะสำหรับพวกเธอการทำตามไม่พอต้องทำให้ดีกว่าเพื่อมีที่ยืน ฝนตกดินโคลนฝ่าเครื่องกีดขวางลีนาฝึกฝนเหมือนนักรบทั้งเพื่อศักดิ์ศรีของตัวเองและศักดิ์ศรีของคนทั้งชาติพันธุ์ เลน่าเดริคอตหนึ่งในผู้ฝึกใหม่ ล้มลงท่ามกลางสายฝนและเสียงกลด่าแต่ภายใต้ความเหนื่อยล้าเธอเลือกที่จะลุกขึ้นอีกครั้งไม่ใช่เพื่อตัวเองเท่านั้นแต่เพื่อพิสูจน์ว่าความฝันที่จะต่อสู้กับฮิตเลอร์และช่วยประเทศนี้เป็นสิ่งที่มีค่าพอจะเสี่ยงทุกอย่างในค่ำคืนที่เหน็บหนาวหญิงสาวเหล่านี้ไม่ได้พูดกันด้วยเพียงคำพูดหากแต่สื่อสารกันผ่านการเย็บเสื้อผ้าการแบ่งข้าวอาหารและการปลุกปลอบหัวใจที่แทบแตกสลายพวกเธอแตกต่างกันทั้งที่มาและแรงจูงใจแต่ความหวังในโอกาสที่ดีกว่าสำหรับตัวเองและครอบครัวเชื่อมพวกเธอไว้ด้วย ยอกันแน่นหนาในอีกมุมหนึ่งประธานาธิบดีแฟรงกลิน รูสเวลต์และคณะที่ปรึกษากำลังถกเถียงถึงปัญหาใหญ่ที่มองข้ามไม่ได้ไปรษณีย์ทหารที่ล่าช้าอย่างรุนแรงเสียงกังวลของครอบครัวทั่วประเทศกลายเป็นแรงกดดันให้รัฐบาลต้องหาทางออกและเมื่อถูกตั้งคำถามว่าได้ให้โอกาสหญิงผิวสีบ้างหรือไม่คำตอบที่ได้รับสะท้อนความลำเอียงที่ยังฝังลึกในระบบสำหรับเลน่าและเพื่อนๆการฝึกที่เหน็ดเหนื่อย ยังไม่จบแต่ภารกิจของพวกเธอได้ขยายกว้างขึ้นเกินกว่าที่เคยคาดคิดเพราะครั้งนี้พวกเธอไม่ได้ต่อสู้เพียงเพื่อชัยชนะในสงครามเท่านั้นหากแต่เพื่อสิทธิในคอ ความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียม กัปตันชาริตีอดัมและกองพันหญิงผิวสี Six Triple Eight ได้รับคำสั่งไปยุโรปแม้ไม่มีคำสั่ง จากกระทรวงสงครามอย่างเป็นทางการพวกเธอถูกดูแคลนจากผู้บังคับบัญชาขาว และได้รับภารกิจที่ใครๆมองว่าต่ำต้อย จัดการไปรษณีย์ค้างนับพันตันแม้ต้องเดินทางด้วยเรือพลเรือน ไร้การคุ้มกันกลางมหาสมุทร และพบกับอุปสรรคมากมายอดัมยังคงนำลูกน้องอย่างมุ่งมั่น พร้อมพิสูจน์คุณค่าของพวกเธอให้โลกเห็น กองพัน Six Triple Eight นำโดยเมเจอร์ชาริตีอดัมเผชิญภารกิจมหาศาล ในการคัดแยกไปรษณีย์ที่ตกค้างนับสิบเดือนพวกเธอต้องต่อสู้กับความหนาวความสกปรก และแรงกดดันทางจิตใจ ด้วยความตั้งใจแน่วแน่อดัมปลุกใจทหารหญิง ให้เข้าใจว่าไปรษณีย์คือความหวังของเหล่าทหารแนวหน้าท่ามกลางการทำงานหนักความเศร้าเสียใจส่วนตัวของเลน่าเปิดเผยขึ้นเมื่อเธอ รอคอยจดหมายจากชายที่เธอรักแต่ไม่เคยได้รับเพราะเขาได้เสียชีวิต ในสงครามเหตุการณ์นี้ทำให้ทุกคนตระหนักถึงความหมายแท้จริงของภารกิจ การเยียวยาหัวใจที่รอคอย สองเดือนผ่านไปในภารกิจ หก เดือนกองพัน Six Triple Eight เจอกับแรงกดดันหนักเมื่อจดหมายหลายหมื่น ฉบับที่ส่งออกไปถูกตีกลับเพราะข้อมูลผิดพลาดจากฝ่ายที่ไม่สนับสนุนพวกเธอแม้จะทำดีที่สุดแต่ความไม่ยุติธรรมยังตามหลอกหลอน เพื่ออารักษาขวัญกำลังใจพวกเธอจัดงานเล็กๆ ให้ทหารผิวดำผ่อนคลาย และในค่ำคืนนั้นเลน่าผู้ยังโศกเศร้าจากการสูญเสียคนรัก ได้รับมิตรภาพใหม่ จากนายทหารที่เข้าใจเธอแต่ไม่นานความเคร่งเครียดก็กลับมาอีกครั้งเมื่อเจ้าหน้าที่ผิวขาว จ้องจับผิดกองพันและดูถูกพวกเธออย่างหยาบคายแม้เจ็บช้ำแต่เหล่าทอ หารหญิงยังคงทำหน้าที่ด้วยศักดิ์ศรีและมุ่งมั่น แม้ต้องเผชิญอุปสรรคมากมาย เช่นอากาศหนาวจากพัสดุเน่าเปื่อย และเอกสารลบเลือน แต่เหล่าหญิงสาวแห่ง Six Triple Eight ก็ยังพยายามหาทางแก้ไขกันอย่างสุดความสามารถใช้ทักษะชีวิตหลากหลายเช่นการอ่านผ้าดูตำแหน่งทหารจากข่าว หรือแม้แต่แกะรอยจากชื่อเล่นบนซองจดหมายท่ามกลางความโศกเศร้ากับการสูญเสีย ประธานาธิบดีรูสเวลต์พวกเธอก็ยังต้องเผชิญการใส่ร้าย จากบาทหลวงเหยียดผิวที่ถูกส่งมาทำลายศรัทธาแต่เมเจอร์ดำลุกขึ้นต่อต้านอย่างกล้าหาญปกป้องศักดิ์ศรีของตนเอง และลูกน้องไม่หยุดแค่นั้น ขณะปฏิบัติงานพวกเธอยังเจอกับเสียงไซเรนเตือนภัยการโจมตีทางอากาศ และด้วยความช่างสังเกตของไพรเวทคนหนึ่ง พวกเธอค้นพบเบาะแสสำคัญ เครื่องหมายลับจากทหารที่ส่งจดหมายกลับมาเป็นกุญแจสู่การระบุตำแหน่งของทหารอเมริกันกว่า สี่หมื่นแปดพัน คนได้สำเร็จแต่ระหว่างทางกลับจากปฏิบัติงานความตื่นเต้นกลับแปรเปลี่ยนเป็นความหวาดหวั่นเมื่อรถของพวกเธอเกือบแล่นทับยูเอสบีระเบิดที่ยังไม่ระเบิด และในช่วงเวลาแห่งความตึงเครียดนี้ข่าวร้ายก็ตามมาอีกครั้ง เมื่อมีข่าวร้ายว่ากองทัพจะไม่ทำพิธีศพให้ทหารที่เสียชีวิตจากระเบิด ยู เอส บี หญิงสาวแห่ง Six Triple Eight จึงรวมเงินกันเอง เพื่อมอบเกียรติขั้นสุดท้าย ให้กับพวกเขาระหว่างที่เลน่าไปตามหาหลุมศพเธอพบข้อความสุดท้ายจากอับรามคนรักของเธอในสงคราม เขาขอให้เธอมีชีวิตที่ยาวนานมีเสียงหัวเราะเพื่อเขาด้วยพร้อมคำบอกรักที่ไม่ทันได้พูดออกมาต่อหน้า แต่ขณะเดียวกันการทำงานของพวกเธอก็ถูกตรวจสอบอย่างเข้มข้น จากผู้บังคับบัญชาชายผิวขาวที่ไม่ยอมรับการทำงานของพวกเธอมองว่าทำงานไม่เร็วพอและดูถูกแม้กระทั่งการใช้หัวน้ำหอมมอเพื่อช่วยตามหาทหารที่ขาดข้อมูลจนถึงขั้นขู่ว่าจะสั่งปลดเมเจอร์อดัมจากหน้าที่และส่งนายทหารผิวขาวมาแทนเมเจอร์อดัมจึงลุกขึ้นต่อสู้แม้รู้ว่าจะเสี่ยงถูกลงโทษทางวินัยเธอประกาศชัดเจนว่าลูกน้องของเธอกำลังทำงาน ในสภาพที่แสนสาหัสถูกเลือกปฏิบัติและเหยียดผิวอย่างรุนแรงและยังต้องต่อสู้ทั้งสงครามภายนอกและสงครามเหยียดเชื้อชาติภายในเองดัก ไม้ทวแหวนยอยักษ์แม้จะเผชิญการกดดันอย่างหนักแต่เหล่าผู้หญิงในหน่วยก็ตอบรับการเสียสละของผู้นำพวกเธอด้วยการลุกขึ้นปรบมือให้กึกก้องด้วยพลังใจ ที่ไม่ยอมแพ้อย่างไรก็ตามภารกิจ ยังไม่สิ้นสุดและเสียงกดดันจากเบื้องบนกำลังไล่ตามมาเรื่อยๆหลังจากที่มีการขู่ว่าจะส่งเมเจอร์อดัมขึ้นศาลทหารโชคชะตาก็หักเมื่อการทำงานของ Six Triple Eight เริ่มออกผลจดหมายที่พวกเธอจะส่งไปถึงมือทหารที่รอคอย ภาพเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะน้ำตาและความสุขของเหล่าทหาร ที่ได้รับข่าวจากครอบครัวหลังจากรอคอยมานานหลายเดือนทันใดนั้นเองบรรดานายทหารที่เคยดูแคลนก็ต้องเงียบไปท่ามกลางเสียงปรบมือและการยกย่องจากเพื่อนทหารด้วยกัน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และติดตามให้ฉันด้วยนะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปขอบคุณนะจ๊ะ